โตโยต้า วีออส ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและระบบขับเคลื่อนทำให้รถยนต์ซีดานขนาดคอมแพครุ่นนี้มีความโดดเด่นมากขึ้นในกลุ่มรถ B-Segment ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่หรูหราภายในที่ยกระดับความสะดวกสบายระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัยและมีทางเลือกใหม่อย่างรุ่นไฮบริดที่เพิ่มประสิทธิภาพด้านการประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยคาร์บอน ภายนอกของ Vios สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการออกแบบใหม่ที่สอดคล้องกับแนวทางการดีไซน์ล่าสุดของโตโยต้ากระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดัน ไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวพร้อมไฟ daylight แบบในตัว ฝากระโปรงหน้ายาวขึ้นช่วยให้ตัวรถดูทรงพลังและมั่นคงยิ่งขึ้น ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดมากขึ้น หลังคาเตี้ยลงเล็กน้อยเพื่อให้มีความสปอร์ต ล้ออลลอยลายใหม่ให้ภาพลักษณ์ที่หรูทันสมัย ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และกันชนหลังที่โค้งมนมีมิติทำให้ภาพรวมของตัวรถดูพรีเมียมกว่ารุ่นก่อน ขนาดตัวถังอยู่ที่ความยาว สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และความสูงจากพื้นประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร แล้วแต่ตลาดที่จำหน่ายดีไซน์ใหม่นี้ช่วยให้ Vios ดูไม่เหมือนรถประหยัดราคาทั่วไปแต่กลายเป็นรถซีดานที่ดูหรูและมีสไตล์มากขึ้น ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงในหอลายจุด ทั้งวัสดุและเทคโนโลยีโตโยต้าได้เพิ่มหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดสูงสุดถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วในรุ่นท็อปรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาตรวัดดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายเบรกมือไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Auto Hold และไฟตกแต่งภายในแบบ Ambient Light ในบางรุ่น แผงแดชบอร์ดออกแบบใหม่ให้ใช้งานสะดวก วัสดุภายในเป็นแบบนุ่มในรุ่นสูง เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้กระชับสบายมากขึ้นในการขับขี่ทางไกล พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังมีความกว้างขึ้นจากการเพิ่มระยะฐานล้อ ทำให้ภายในมีความสะดวกสบายและให้บรรยากาศระดับพรีเมียมมากขึ้น ในส่วนของระบบขับเคลื่อน Vios สองพันยี่สิบหก มีตัวเลือกหลายรูปแบบตามตลาดที่จำหน่าย จุดเด่นสำคัญคือการเพิ่มรุ่นไฮบริดเข้ามา โดยในประเทศไทยรุ่น Yaris เอ ที่ โฟร์ Hybrid ซึ่งเทียบเท่า Vios ในบางประเทศ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร รหัส สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงให้กำลังรวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้าโตโยต้าระบุว่ามีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบ เก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร หรือประมาณ สามจุดสี่ ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรสำหรับรุ่น เอช อี วี Premium นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร ให้กำลังประมาณ เก้าสิบเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที หรือเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด แล้วแต่ตลาดรวมถึงเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร แบบธรรมดาที่เน้นความทนทานและประหยัดน้ำมันรุ่นไฮบริดจะเน้นเรื่องประสิทธิภาพในการขับขี่และความประหยัดเชื้อเพลิง ในขณะที่รุ่นเครื่องยนต์ปกติยังคงตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าและค่าบำรุงรักษาต่ำ ระบบช่วงล่างของ Vios สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้แบบ MacPherson Strut ด้านหน้าและ torsion beam ด้านหลัง ซึ่งให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและต้นทุนที่คุ้มค่า รุ่น จี อาร์ Sport ที่จำหน่ายในบางประเทศมีการจูนช่วงล่างใหม่ให้ขับสนุกขึ้น พร้อมล้อขนาดใหญ่กว่ารุ่นปกติเกียร์ ซี วี ที ให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์และช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมัน ระบบเบรกและพวงมาลัยได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองดีขึ้น เหมาะกับการขับทั้งในเมืองและทางไกล ในด้านความปลอดภัย Vios สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดอย่างมาก โดยในบางตลาดมาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่รวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีความเสี่ยงชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ รวมถึงระบบตรวจจับจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังขณะถอยจอด จุดยึดเบาะนิรภัยเด็ก ไอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ ถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและโครงสร้างตัวถังแบบเหล็กแรงดึงสูงที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อเกิดการชน การยกระดับด้านความปลอดภัยนี้ทำให้ Vios มีมาตรฐานใกล้เคียงกับรถซีดานขนาดใหญ่ ในด้านความคุ้มค่า Vios ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่เหมาะกับผู้ใช้ในภูมิภาคเอเชีย เพราะมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำ อะไหล่หาง่าย และศูนย์บริการมากมายในแต่ละประเทศ รุ่นไฮบริดยิ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ขนาดตัวถังที่กระทัดรัดแต่ภายในกว้างขวางทำให้ขับขี่สะดวกและเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง การออกแบบใหม่ช่วยให้ภาพลักษณ์ภายนอกดูดีขึ้น และมีผลต่อมูลค่าขายต่อในอนาคต รวมถึงชื่อเสียงของแบรนด์โตโยต้าที่เป็นที่ไว้วางใจทั่วโลก ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจในการถือครองระยะยาว อย่างไรก็ตาม Vios สองพันยี่สิบหก ก็มีข้อสังเกตบางประการรุ่นไฮบริดแม้จะประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ราคาจะสูงกว่ารุ่นเครื่องยนต์ธรรมดา จึงอาจไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าราคาต่ำสุดสำหรับตลาดบางประเทศ เช่น ปากีสถานหรือประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆ อุปกรณ์และรุ่นย่อยที่นำเข้ามาจำหน่ายอาจแตกต่างกันไป ผู้ซื้อควรตรวจสอบรายละเอียดจากดีลเลอร์ในพื้นที่ รุ่นเครื่องยนต์ธรรมดาให้ความประหยัดและความทนทานดี แต่ไม่เน้นสมรรถนะหรือการเร่งที่รวดเร็ว การใช้ระบบกันสะเทือนแบบทอร์ชั่นบีมหลังแม้จะให้ความนุ่มนวลเพียงพอ แต่ยังไม่เท่ารถซีดานพรีเมียมที่ใช้ระบบอิสระ โดยรวมแล้ว โตโยต้าวีออส ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์ซีดานขนาดคอมแพคที่ได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนและความปลอดภัยมอบความคุ้มค่าและความประหยัดที่โดดเด่น ภายในหรูหราใช้งานง่ายเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถประหยัดพลังงาน ใช้งานได้ทุกวันและเชื่อถือได้ในระยะยาว วีออส รุ่นใหม่นี้จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดของปีในกลุ่มรถยนต์ซีดานขนาดเล็ก